วิกฤตโควิดจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ประมาณปลายเดือน3เนาะช่วงปลายเดือน3เนี่ยตอนแรก quarter 1เราก็ประกาศผลอะไรออกไปหมดแล้วจริงๆยอดขายมันค่อนข้างใกล้เคียงกับ ประมาณการที่เราตั้งไว้ มันจะมีช็อตที่มัน drop ไปหน่อยนึงก็คือตอนที่เขาประกาศล็อกดาวน์ช็อตสิ้นเดือน3ซึ่งตอนนั้นเราเริ่มได้ทรายแล้วบางอย่างนะครับพอเดือน4มันก็เป็นไปตามทรายนั้นจริงๆเลยคือมันเหมือนช็อกเหมือนกันนะว่าเฮ้ยอยู่ดียอดขายมันก็ drop ฟวบลงมา แต่ว่ามันอยู่ในประมาณการที่เราทำสำรองเอาไว้แหละว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมันจะหล่นลงไปเหลือเท่าไหร่ซึ่งมันไปเข้ากับสิ่งที่เราทำไว้พอดี มันก็ถึงจุดต่ำสุดตรงนั้นนะครับแต่ว่าถามว่าเจ็บไหมในเดือน4ก็ยังไม่เจ็บ นะครับยังอยู่ประคองตัวไปได้ คำถามคือพอเดือน5กลางเดือนเขาเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้วเราก็มองภาพใหม่ว่ามันจะเป็นยังไงปรากฏว่าเดือน5เนี่ยเอ้ยมันกลับมาเร็วฮะ ยอดขายเรากลับขึ้นมาประมาณ 10-15% ของเดือน4นะนี่มันยังไงแล้วมาเดือน6เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันกลับขึ้นมาอีกประมาณเท่าๆกันเลยประมาณอีกประมาณ 10-15% เหมือนกัน คำถามคือเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยแสดงว่าจุดต่ำสุดที่เราเคยคิดจริงๆมันจะลากยาวกว่านี้มันไม่เป็นตามที่คาดเราเคยทำ budget เอาไว้แบบโอ้โห ต่ำจริงๆเราจะเจ็บไหมเราก็ไม่ได้เจ็บแต่มันดีกว่าคาดเราก็เลยมองว่าเฮ้ยโอเคเรารับสภาพได้ แต่ในวิกฤตโควิดมันสอนอะไรเราหลายๆอย่างเหมือนกันนะฮะเรามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานของเราค่อนข้างเยอะ เรามี work from home เรามีอะไรต่อมีอะไรมากมายที่เหมือนทุกๆคนเขาทำมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันมี cost อีกหลายๆตัวนะที่เราพยายาม คิดว่าเราสามารถ save ได้ว่ายังไง ซึ่งเราก็จะเอาไปปฏิบัติต่อนะฮะมันเหมือนกับว่าในวิกฤตมันสร้างโอกาสบางอย่างให้เราเห็นนะครับถามว่าเจ็บไหมเจ็บแหละทุกคนเจ็บหมดแต่ถามว่าเจ็บจนถึงขั้นเราเดินไม่ได้ไหมไม่ใช่ เพียงแต่เราวิ่งไม่ได้แต่ตอนนี้เราเป็นเดินแล้วกันก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วในการใช้ LPG ของประเทศเราเนี่ยจริงๆมีหลายส่วนนะครับ ถ้าเห็นชัดๆเลยผมแบ่งเป็น3ส่วนง่ายๆนะภาคครัวเรือนที่เมื่อกี้บอกเนาะ ภาคอุตสาหกรรม ภาคยานยนต์นะครับ พอล็อกดาวน์ปุ๊บสิ่งที่มันหายไปชัดเจนคืออะไร1ภาคยานยนต์รถไม่วิ่งแล้วอันนี้ drop แน่นอน ภาคอุตสาหกรรม บางอุตสาหกรรมถึงขั้นปิดเลยนะ แล้วก็ demand ในการซื้อของของเขาหายเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะได้รับผลกระทบเหมือนกัน ในภาคครัวเรือนเองเนี่ยมันจริงมันแบ่ง หลายภาคอยู่เหมือนกันในภาคครัวเรือนเองมันซอยย่อยเช่น ธุรกิจร้านอาหารมันก็ยังอยู่ในภาคครัวเรือนธุรกิจโรงแรมมันยังอยู่ในภาคของครัวเรือนก็คือว่าเป็นการอุปโภคเพื่อบริโภคนะครับสิ่งที่กระทบในภาคครัวเรือนจริงมีอยู่2ส่วนนั่นคือ1ร้านอาหารไม่ฟูถูกไหมเพราะเราออกไปนั่งกินข้าวไม่ได้และเราต้องสั่งอย่างเดียวโอเคล่ะมันมีการชดเชยระหว่างการสั่งกับการนั่งกิน กับมีการชดเชยระหว่างคนที่กลับไปอยู่บ้านใช้ครัวเรือน เพราะฉะนั้นนี้อาจจะ same same ใกล้ๆกันนะครับแต่ภาพที่หายจริงๆคือภาคโรงแรม นะครับที่เขาเน้นการท่องเที่ยวกับห้างสรรพสินค้านะฮะแต่ถามว่ากระทบไหมกระทบแน่ๆแหละเดือน4ก็เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ที่บอกมามันเดือน4มันกระทบมันหายทุกอย่างเลยแต่เดือน5พอมันคลายล็อกบอกว่าเฮ้ยห้างสรรพสินค้าเริ่มจะกลับมาแล้วเดือน6กลับทุกอย่างมันกลับมาเหมือนกันนะครับก็ มันถามว่ามันเห็นภาพอะไรบางอย่างว่าจริงแล้วเรายังมีกำลังนะของคนในประเทศเนี่ยยังพอมีกำลัง เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่กำลังวิ่งไงมันแค่กำลังเดินแต่มันเดินอย่างมั่นคงแหละมันก็ค่อยๆไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองไปจนถึงอนาคตแหละ ว่าไอ้ sector เมื่อกี้ที่เราพูดมันจะค่อยๆกลับมา ภาพของเดือน 7 8 9 คือ quarter 3เนี่ยมันจะกลับมาเป็นภาพที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับปกติแต่ถามว่าจะปกติเลยไหมคงยากเพราะว่าอย่างโรงแรมเองเนี่ยโรงแรมใหญ่ๆที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ก็ยังไม่มาอยู่ดีแต่โรงแรมที่ มีนักท่องเที่ยวในประเทศเป็นหลักเนี่ยผมว่าเขากลับมาแล้ว เห็นได้จากสภาพที่เป็นจริงอยู่ทุกวันนี้เห็นคนเริ่มไปท่องเที่ยวเราดูในภาพตามแบบ Facebook หรืออะไรเงี้ยก็เห็นแล้วให้คนเริ่มโชว์การท่องเที่ยวแล้วมันเหมือนมันอั้นมามัน คงระเบิด ฉะนั้นผมก็มองภาพเดือน7ค่อนข้างจะดีตั้งแต่ quarter 3ไปถามว่าแผนของเราเป็นยังไงเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงใน quarter หลัง2 quarter เนี่ย อันที่1คือเราคง go on แผนขยายจุดกระจายสินค้าของเราเหมือนเดิมทั้งจุดเล็กจุดใหญ่นะครับอันที่2คือเราเริ่มมอง diversify ตัวธุรกิจเราแล้วเดิมเนี่ยต้องยอมรับเราอยู่ในธุรกิจ LPG อย่างเดียวเลยเรายังไม่เคยไปไหนนะครับเพราะเราเก่งด้านนี้เราอยู่มานานละอยู่มาตั้ง40 ปีกว่าๆแล้วเนี่ยนะครับ แต่เราก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าโอเคมันไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนตลอดชีวิตหรอกถึงแม้มันจะยั่งยืนก็ตามนะครับแต่ว่ามันไม่มีหรอกมันจุดสำเร็จคือเราก็คงต้องกระจายความเสี่ยงตอนนี้เราก็เริ่มหันไปมองธุรกิจอื่นบ้างธุรกิจที่เรามองตอนนี้ก็มี2อย่าง ที่เกี่ยวเนื่องนะครับอันที่1คืออันธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอันที่2คือแตกไปเลยแต่ถามว่าที่มันแตกไปเลยมันก็ไม่เชิงแตกนะที่เราเพิ่งประกาศข่าวไปนะว่าบอร์ดอนุมัติให้เราไปลงทุนซึ่งมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจอาหาร นะครับซึ่งอันนี้ก็คือจริงๆเคยเล่าแล้วแหละมันก็คือได้รับความร่วมมือแต่ตอนนั้นเรายังไม่มีบอร์ดประกาศยังไม่มีอะไรก็พูดได้ไม่มากแต่ตอนนี้ ทุกอย่างมันเป็นรูปเป็นธรรมประธรรมแล้ว ก็คือเราจะไปลงทุนทำธุรกิจอาหารนะฮะร่วมกับเชฟ หนึ่งท่านนะครับแล้วเราก็คงจะเปิดร้านอาหารนะฮะที่เป็นแบบ flagship store สักที่หนึ่งในกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วเราก็จะเริ่ม launch product 2 product ก่อนนะครับส่วนจะที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้เราทำ agreement อะไรให้เรียบร้อยก่อนเราถึงจะประกาศอย่างเป็นทางการได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนธุรกิจที่2คือธุรกิจที่มันเกี่ยวเนื่องกับเดิมเนี่ยเรายังคงไม่เลิกล้มธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจหลักของเราใน LPG อย่างเช่นซ่อมบำรุงถังกับผลิตถังอันนี้เรายังคง go on อยู่นะครับเพราะที่เคยเล่าไว้เพียงแต่ว่า เราก็ มันมีโอกาสอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามามากกว่าตอนที่เราเคย บอกคนอื่นไป ตอนนั้นเรามีเป้าเลือกอยู่ประมาณเจ้าเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็เริ่มมี อาจจะเอา2เจ้าเลยหรือจะยังไงอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอคอยนิดนึงซึ่ง ผมเชื่อว่าใน quarter 3เนี่ย มันน่าจะมีอะไรออกมาคล้ายๆกับสิ่งที่ผมเคยบอกตอนเรื่อง food ตอนนี้เนี่ยเป้าเราเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตามสถานการณ์นะเพียงแต่ว่าเราพยายามมองเป้า เขาเรียกว่าอะไรเรามองเป้าให้ท้าทายไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราคงว่า ให้ดีที่สุดเนี่ยเราอยากให้ยอดขายมัน ใกล้เคียงกับปีที่แล้วมากที่สุด นะครับโดย quarter หนึ่งจริงๆมันค่อนข้างใกล้เคียงกับประมาณการที่เราทำไว้เรารู้สึกว่ามัน over ขึ้นไปหน่อยนึงด้วยซ้ำนะฮะ แต่ quarter 2นี่ต้องยอมรับแหละมันคงหดไปพอสมควร เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์โควิด มันเป็นเหมือนทุกวันนี้นะที่เราคุยกันอยู่วันนี้ว่าเฮ้ยไม่มีอะไรแล้ว สมมติต่างชาติเข้ามาแล้วขอให้อย่ามีอะไรเพิ่ม มันเป็นไปได้เหมือนกันที่เราจะทำยอดขายได้ประมาณเท่ากับใกล้เคียงกับปีที่แล้ว นะครับถ้าอย่างเลวร้ายมันก็อาจจะ drop สักนิดหน่อยอาจจะเปอร์เซ็นต์นึงอะไรอย่างเงี้ยไม่เกินนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวัง จริงๆตอนนี้สิ่งที่เรามองเนี่ยเนื่องจากว่าแผนธุรกิจที่เราวางไว้เนี่ยมันค่อนข้างจะครอบคลุม เขาเรียกว่าครอบคลุมใน ความเสี่ยงในหลายๆด้านอยู่แล้วนะครับแต่โควิดเนี่ยเราพูดตรงๆนะมันเป็นอะไรที่นอกเหนือการควบคุมนะฮะไอ้ส่วนที่มันควบคุมได้เนี่ยจริงๆเราเชื่อว่าเราวางไว้ค่อนข้างดีแล้ว นะครับสิ่งที่เรากลัวก็คืออย่าให้มีอะไรแบบเนี้ย มาเป็นระลอก2ก็แล้วกัน ผมพูดในแง่พื้นฐานแล้วกันนะฮะ เดิม หุ้น WP เนี่ยไม่เคยจ่ายเงินปันผลเลยนะ ฮะเพราะว่าเรายังมีขาดทุนสะสมอยู่นะแล้วเราก็เอาขาดทุนสะสมเนี่ยหมดไปตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วแหละนะครับแล้วเราก็เริ่มจ่ายเงินปันผลครั้งแรกเนี่ย20 สตางค์ ปีที่แล้วทั้งปีผลประกอบการของปีที่แล้วทั้งปีคือเรามาจ่ายหมดแล้วแหละก็คือเราจ่ายไปที่25 สตางค์นะครับ ปัจจุบันตอนนี้จริงๆราคาหุ้นเรา5 บาทเนาะ ก็คิดเป็นยิวได้ประมาณ 5% นะครับอันนี้ก็ต้องฝากนักลงทุนดูพิจารณาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นเราเนี่ย มันมียิวผลตอบแทนค่อนข้างสูง อยู่แล้วนะฮะในปัจจุบันที่ 5% นักลงทุนคิดว่ามันเหมาะสมหรือยังเท่านั้นเองเพราะผมคงไปไกด์อะไรไม่ได้ ถ้าถามส่วนตัวก็คือว่า ก็ 5% ก็ถามว่าเงินฝากตอนนี้มันก็ค่อนข้างต่ำนะครับยิว 5% ผมว่ามันก็ค่อนข้างดีแล้วล่ะเพียงแต่ราคาหุ้นก็สะท้อนปัจจัยพื้นฐานแหละ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามกลไก